ตรงนี้นะครับบรรยากาศนะครับมัลดีฟ อันนี้ด้านในนะครับ ด้านในห้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีเด็กมีเตียงนะครับ แล้วก็มีผ้าม่าน โอ้บรรยากาศดี มัลดีฟนะครับ โรงแรมที่จันทบุรีนะครับ อันนี้ก็มาด้านนอกนะครับ ก็จะมีเก้าอี้กับโต๊ะให้นั่งนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นทะเลนะครับ ของเราอยู่ชั้น2นะครับ ทะเลนะฮะ สวย ตอนนี้จะร้อนหน่อย ตอนเย็นเราก็จะลงไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับ เป็นไงสวยไหมลูก สวยไหมอยากเล่นไหม อ๋อ นี่นะบรรยากาศ